ไม่ไม่ใส่น้ำตาลเลย
ตำเด็กน้อย อ่ะ
แกเข้าโรงพยาบาลนะ
ก่อนไม่งั้นอะตำตำยากเลย เออ ไม่มีน้ำตาล น้ำตาล
ใช้ไงเนี่ย
แค่นี้ก็หวาน
หลอกคนป่วย
ก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่า
โอ้จะอร่อยไหมวะเนี่ย
ข้างๆสอง
โอ้ส้มตำ
เคยเห็นคลิปที่แบบมันเดินช่วยเพื่อนปะ ผลกุลเอ้ยผลนี้ไปเลยวะส่วนผล
โอเค
แต่เวลาคนแรกมันก็จะยืด
เดินผสม นี่คนแรกคนแรกเปรี้ยวไหมเนี่ย เอาหนูไม่เอากระเทียม